บีจีปทุมสโมสรเจ้าบุญทุ่มแห่งศึกไทยลีกเตรียมยื่นข้อเสนอพร้อมค่าเหนื่อยกว่า สอง ล้านบาทต่อเดือนล่อใจนิโคลัสมิเกลสันมาค้าแข้งในศึกไทยลีกฤดูกาลหน้าเป็นที่ทราบกันดีว่าปัจจุบันฟูลแบ็กวัย ยี่สิบสี่ ปีกำลังค้าแข้งอยู่กับสโมสรโอเดนเซ่ทีมดังของลีกเดนมาร์กแต่กลายเป็นว่าอนาคตของฟูลแบ็กทีมชาติไทยเริ่มไม่แน่นอนหลังจากโอเดนเซ่ร่วงตกชั้นจากเดนิสซูเปอร์ลีกทำให้ตัวของมิเกลสันกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทีมต้องการปล่อยตัวออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ขณะที่ก่อนหน้านี้นิโคลัสมิเกลสันตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากบิ๊กทีมในไทยลีกที่ต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมกระทั่งล่าสุดโกประเทศไทยได้รายงานว่า บีจี ปทุมยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอให้มิเกลสันพิจารณาแล้วด้วยตัวเลขค่าเหนื่อยที่ยากจะปฏิเสธประมาณ สอง ล้านบาทต่อเดือนสำหรับนิโคลัสมิเกลสันแข้งลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ค้าแข้งกับโอเดนเซ่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามช่วยทีม เจ็ดสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการยิงได้ สอง ประตูและ สี่ แอสซิสต์ขณะที่ผลงานในระดับทีมชาติเคยติดทีมชาตินอร์เวย์ชุดเยาวชนมาแล้วทุกชุดกระทั่งเลือกเล่นให้กับทีมชาติไทยครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสอง กับทีมรุ่น ยู ยี่สิบสาม ในยุคโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะก่อนจะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่และเป็นกำลังสำคัญของทัพช้างศึกในยุคปัจจุบันของมาซาทาดะอิชิอิ